ไก่เพิ่นหลายอยู่เด้พี่น้อง มันแตกกระจายไปทั่วทีป พ่อใหญ่อันนี้เลาเลี้ยงไก่ เลาเลี้ยงไก่เลาเลี้ยงไว้เบิ่ง คือเลาบ่ขาย มีผู้มาถามซื้อเลาก็บ่ขาย เพราะว่าเลาเลี้ยงไว้เบิ่งเลาว่า ไก่เลานี่มีประมาณร้อยตัว จากแต่กี้มีแม่หนึ่ง พี่น้อง มีไก่แม่ตัวเดียว ไก่ผู้ก็บ่มีดอก มันไปสมกับตัวอื่นเอา บัดนี้เลาก็ เลี้ยงไว้ เลาไว้เบิ่ง เดี๋ยวนี้ได้ร้อยตัว เสียไปนำ บางทีก็ไปนอนอยู่หม้องอื่น พู้นเลายำ มันไก่คนอื่นมากินนำของเลาบ่ได้เด้พี่น้อง นี่ นะเห็นบ่พี่น้อง เลาว่าไก่เลาจื่อแท้เด้พี่น้องเลาจื่อแท้เด้
บ่รู้ว่า เลาเป็นโรคอิหยังแบบนี้พี่เนาะ พี่น้อง เวลาเกือไก่เลาสิเร็วไก่ แต่ว่าเลาเลี้ยงไว้เลาสิบ่ขาย เลาก็สิบ่
ไก่ไผสิมากินนำเลาบ่ได้เด้
ทำลายเลาก็สิเลี้ยงไว้เบิ่ง แต่ว่าเลาสิเกือเบิดมื้อ แต่ว่าก็สิร้องอยู่ตลอดแนวนี้ บ่ พี่น้องรู้อยู่บ่ ถ้าพี่น้องรู้คอมเมนต์บอกแหน่เด้อจ้ะว่า
มากินนำเลาบ่ได้
แนวนี้เป็นเพิ่นเป็นโรคอิหยังแนวนี้
เลาให้แต่ไก่เลากิน
เป็นแนวนี้มาสองปีแล้วจ้ะ
เพราะว่าเลาเลี้ยงไว้เบิ่ง
บ่รู้ว่าเป็นอิหยัง เลาจะเกลือ เกืออยู่ตลอดมื้อละสี่ห้าเทื่อ แต่ว่าเกือยามใดเลาเร็วไก่ยามนั้น
เลา
เลาสิโมโหร้อง
เบิ่งดีแท้เด้พี่น้อง
แต่ว่าเลาก็รักไก่
ยุงก็บ่ให้กัด ยามนอนเลาก็เอามุ้งมากางให้มัน
เลาสิบ่ขายไผมาซื้อเลาก็บ่ขาย
ไก่ร้อยตัว
เลาก็สิแพงหวงไว้เดะพี่น้อง
วิธีเลี้ยงไก่ของ ของพ่อใหญ่อันนี้ จักเลาชื่อว่าจั่งใดล่ะพี่น้อง ลืมถามชื่อเลา ที่แรกก็ว่าสิมาซื้อไก่นำเลา เลาว่าบ่ขายเลาว่าเลาเลี้ยงไว้เบิ่งเลาว่า ไก่เลาก็หลายหลาย เลาเลี้ยงไก่ไว้เบิ่ง
ว้าย
วุ่นวายแท้เด้พี่น้องยามเลาเกือไก่ ผู้ใดสิมากินนำไก่เลาบ่ได้เด้ เลาไล่ออกพู้นพู้นพู้นของเลายำ พี่น้อง